ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ได้พระราชทานโกศแปดเหลี่ยมให้กับสามัญชนคนธรรมดาที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินในเรื่องของการกระทำของเขา จริงๆโกศแปดเหลี่ยมนั้นเป็นลำดับของโกศและพระโกศลำดับที่ 13 จากทั้งหมด 14 ลำดับนะฮะ เป็นโกศที่เคยพระราชทานให้กับ พระท่านนายบรรหารศิลปอาชาอดีตนายกรัฐมนตรี เคยพระราชทานให้กับพลตรีสนั่นขจรประสาทนะครับอดีตแกนนำหลายพรรคแล้วก็อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงหลายสมัยและพระราชทานให้กับผู้ที่ประกอบคุณงามความดี พูดถึงเรื่องของคุณงามความดีแล้วเจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภานั้นต้องถือได้ว่า เป็นนักธุรกิจอาชีพที่สร้างเครือข่ายสร้างรายได้ ได้อย่างมหาศาล แต่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับเวลาเราติดตามข่าวนี้นั้น ผมชอบคำคำหนึ่งมากเลยเวลาติดตามข่าวของเจ้าสัวเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเจ้าสัวจะจากพวกเราไปเนี่ยนะฮะอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ประทับใจคือการแชร์ข้อความกันว่า เราไม่ได้ยกย่องกันที่เงินที่เจ้าสัวมีแต่เรายกย่องกันที่ความดีที่เจ้าสัวทำผมพูดแบบนี้ไม่เกินไปอะฮะผมย้ำอีกครั้งเผื่อใครจะเอาไปพูดตามหรือว่าจะพิมพ์ทวิตเตอร์ไอจีอะไรสุดแล้วแต่นะฮะเราไม่ได้ยกย่องในมูลค่าของเงินและทรัพย์สินที่เจ้าสัวมีแต่เรายกย่องในความดีที่เจ้าสัวทำ เจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภานั้นเกิดมาจากการทำธุรกิจคือขายของว่าง่ายๆแล้วก็เริ่มเปิดกิจการการขายของที่อาคารมหาทุนก่อนจะก้าวขึ้นมา ได้รับสัมปทานจากภาครัฐไปตั้งดิวตี้ฟรีนั่นก็คือ King Power อยู่ในสนามบินใหญ่ๆต่างๆที่ดูแลในการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเนี่ยแหละครับที่เรารู้จักกันดีกับดอนเมืองที่เรารู้จักกันดีก็คือที่สุวรรณภูมิและแล้ว ก็ไปตั้งศูนย์ใหญ่ของเขาอยู่ที่อาณาจักร King Power รางน้ำคุณผู้ชมครับและที่เราเห็นกันนะครับนอกเหนือจากเจ้าสัวนั้นจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจแล้วยังใจบุญสุนทานนะครับเวลามอบเงินทีก็ให้กับโครงการพี่ตูนเนี่ยให้ที100 ล้านบาทนะฮะ ไปซื้อตั๋วดูหนัง ก้าวคนละก้าวเนี่ยแจกบัตรชมภาพยนตร์เชื่อบ้ากล้าก้าวอีกฟรีกว่า 700,000 ใบเจ้าสัวก็มีส่วนร่วม กับเหตุการณ์ตรงนี้เป็นเหตุการณ์ใจบุญ และมากไปกว่านั้นคือเจ้าสัวขยับฐานะของตัวเองขึ้นไปจากบุคคลที่ร่ำรวยเป็นลำดับ1ใน 5 ของประเทศไทยจากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes เนี่ยนะฮะเท่านั้นมันไม่พอเพราะยกระดับตัวเองกลับกลายไปเป็นบุคคลระดับโลกด้วยการไปซื้อทีมในลีกของ ประเทศอังกฤษทีมหนึ่งเป็นทีม no name ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะฮะก่อนหน้าที่เจ้าสัวจะเข้าไปดูเลสเตอร์ไม่มีคนรู้จักเจ้าสัว แต่เจ้าสัวสามารถทำให้เลสเตอร์ใช้เวลาประมาณสัก 5 ปีเท่านั้นนะขึ้นมาจากลีกระดับที่ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกกลายเข้ามาอยู่ในพรีเมียร์ลีกและสรุปสุดท้ายก็คือไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราเห็นกันไปแล้วคือการฉลองชัยก้าวขึ้นไปสู่อันดับหนึ่งของโลกแห่งฟุตบอลในเกาะอังกฤษซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็น original และเป็นตำนานของกีฬาฟุตบอล และนอกเหนือจากนั้นครับยังมีโครงการที่ดีที่สุดที่ผมเห็นว่านะนี่คือสิ่งที่เจ้าสัวนั้นได้มอบให้กับแผ่นดินนี้นั่นก็คือการทำโครงการเพื่อมอบโอกาสให้กับบรรดาเด็กๆทั้งหลายที่ไม่ได้มีโอกาส จะไปเติบใหญ่แล้วได้ความรู้ในต่างประเทศทั้งความรู้ทางวิชาการและความรู้ด้านฟุตบอลมอบให้กับเยาวชนไทย นะครับคุณผู้ชมครับเจ้าสัวมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กไทยมากมายก่ายกองผมเป็นคนเชื่อแบบนี้ว่าไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรไม่มีการให้แบบไหนจะยิ่งใหญ่เท่ากับการให้วิชาความรู้ ไม่มีทานแบบไหนจะยิ่งใหญ่ไปกว่า ธรรมทาน หรือการให้ธรรมะเอาไปประกอบสัมมาอาชีพทำมาหากิน เด็กเหล่านี้เป็นเด็กที่บางทีอาจจะขาดโอกาสเขาได้มีโอกาสบางคนอาจจะเพิ่งได้มีโอกาสจับลูกบอลจริงๆครั้งแรกจากผลงานของเจ้าสัวและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวช่องวันของเราโดยเฉพาะข่าววันศุกร์ของเรานะครับภาคภูมิใจที่เราจะได้นำเสนอเป็นเสียงสัมภาษณ์ ของเยาวชนเป็นนักฟุตบอลเยาวชนโครงการ Fox Hunt เป็นน้องที่ได้มีโอกาสไปเป็นนักฟุตบอลเยาวชนที่ต่างประเทศ ด้วยการสนับสนุนของเจ้าสัววิชัยเราลองไปฟังความรู้สึกของน้องเขาครับ
ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าถ้าผมมีโอกาสได้เล่นฟุตบอลในประเทศอังกฤษ ผมก็จะทำมันให้เต็มที่ครับผม แต่ถ้าผมได้มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลที่ไทย ผมก็จะทำให้เต็มที่และช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ดีขึ้นครับผม ก็ผมอยากจะฝากข้อความถึงคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะครับผม หากท่านได้รับรู้ผมก็ขอบคุณท่านที่มอบโอกาสดีๆให้กับผม แล้วก็มอบโอกาสให้กับคนไทยทั่วประเทศ ที่ให้ผมได้มาเรียนที่ประเทศอังกฤษ ผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับผม ครับ
ผมก็ไม่อยากจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะไปทวนนะฮะว่าอุบัติเหตุมันเกิดอย่างไรการคาดการสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุจะเป็นอย่างไรเอาเป็นว่าเรื่องนั้นเราละไว้ในฐานที่เข้าใจผลออกมาเมื่อไหร่เราตามอัปเดตกันแต่สิ่งที่เวลาคนจากไปแล้วเราควรจะต้องพูดถึงคือเขาได้สร้างอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้บ้างและเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าคนที่ชื่อวิชัยศรีวัฒนประภา ชีวิตและลมหายใจส่วนใหญ่ของเขาเป็นไปเพื่อการสร้างประโยชน์หลายอย่างให้กับส่วนรวมนั่นคือคนไทยและประเทศไทยคุณผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่องวัน 31 ที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรายการทุกรายการรวมถึงรายการข่าววันศุกร์และแน่นอนครับติดตามข่าวสารผ่านทางช่องทางอื่นๆได้ทางนี้นะครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ